โอ้ โอ้โห เต็มเรือเต็มลำแน่ๆ สุดยอดมากๆเลย คนเยอะจริงๆ โอ้ สบายดีครับสบายดีครับเคยไทยมาอีกแล้วเคยไทยมาอีกแล้ว เคยไทยพามาเที่ยวสะพานพุทธเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ มาเบิ่งเรือดินเนอร์ลอย อยู่ใต้ใต้พื้นสะพานพุทธนี่ กำลังล่องเข้ามาเลยนี่นักท่องเที่ยวเต็มเลยในช่วงเวลานี่ห้าโมงเย็นไวออกคิกเด้อท่านผู้ชมนี่ไวออกคิก โอ้โห เต็มเรือเต็มลำแน่ๆ สุดยอดมากๆเลย คนเยอะจริงๆ โอ้ สุดยอดมากๆ ยังมีอีกยังมีอีกเรือดินเนอร์กำลังลอยมาอีกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนอยู่สะพานพุทธเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือบรรยากาศอยู่สะพานพุทธเนาะ โอ้โห ตรงข้ามมันก็จะเป็นสะพานสะพานพระปกเกล้าเด้อท่านผู้ชมเด้อเรือดินเนอร์กำลังลอย ลอดใต้ไปเนาะลอดใต้สะพานไปเนาะ อันนี้ก็จะให้เบิ่งโครงสร้างสะพานพุทธ มาเบิ่งผู้สาวในถ่ายรูปกันตั้งนานแล้วยังบ่แล้วอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อก็จะน่ารักมากๆเลย โอ้โห ให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบไปก่อนเนาะ สุดยอดจริงๆมืดตื้อๆเลยท่านผู้ชม ช่วงเวลานี้มืดมากๆเลย โอ้โหโอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้วท่านผู้ชม เรือดินเนอร์มาอีกแล้วนี่โอ้ยกำลังลอยมาจะลอดจะลอดใต้สะพานพุทธเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดูดูท่านผู้ชมนี่ สามชั้นเรือลำนี้เนาะ เรือยังเนาะท่านผู้ชมเรือยังเนาะ กำลังเปิดไฟเข้ามาเลยท่านผู้ชม อืม อยู่สะพานพุทธนี่คนมาชมวิวกันเยอะมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดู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  มาดูมาดู กำลังเต้นกันเลย โอ้ โอ้ กำลังเต้นกันอยู่บนเรือเลยเด้อท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดมากๆช่วงนี้เขาล่องแต่สี่โมงเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่สี่โมงห้าโมงหกโมงเนี่ย ก็จะได้เวลาสองชั่วโมงเต็มเนาะ อยู่สะพานพุทธเหมือนเดิมนี่ท่านผู้ชมนี่ ครั้งแรกเด้อท่านผู้ชมเด้อเที่ยวไทยมาครั้งแรกนี่ ผู้สาวคู่นี่นี่ถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยนี่ถ่ายตั้งนานแล้วเนาะ โอ้ตอนนี้ก็ลอดสะพานพระปะพระปกเกล้าไปแล้วท่านผู้ชม จะใช่ว่าดังบ่เนาะท่านผู้ชมลมจะแรงมากๆเลย ก็จะให้ดูบรรยากาศแบบนี้เลยท่านผู้ชม นี่ก็คนมาชมวิวกันเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมหลายอีหลีนะ เรือดินเนอร์ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวคืนไทยจะพายางชมวิวอยู่สะพานพุทธไปก่อนเนาะ ย่างชมวิวก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ พระเจ้าจะด่าบ่เนาะบ่เนาะท่านผู้ชม ก็จะเดินตามหลังผู้สาวคู่นี่ไปเนาะ โอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นหมองนัง อือหือ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเนาะ พระเจ้าเอาไว้ให้นั่งด้วย เหล็กหนามากๆเลย นี่แหละท่านผู้ชม พระเจ้ามาชมวิวกัน ให้ดูกลับให้ดูกลับ เด้อท่านผู้ชมเด้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ <laughs> บรรยากาศสวยๆงามๆยามเวลาห้าโมงเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห อันนี้ก็เขาเจ้าเข็นรถข้ามด้วยเนาะ ขายมะขาม มาทางนี้ก็คู่บ่าวสาวกำลังจูจีกันเลย ใส่ชุดงานแต่งมาถ่ายอยู่ มาถ่ายอยู่สะพานพุทธเนาะ ก็เป็นความหวังความฝันของไผของมันเนาะ เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ใส่ชุดงานแต่งมาเที่ยวกันเด้อท่านผู้ชม มาถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้เนาะ เช็คอินเช็คอิน ทีนี้คู่นี้ก็สวยมามากๆอันนี้ก็รับปริญรับปริญญา แม่นบ่เนาะท่านผู้ชมรับปริญญาบ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ พายางชมวิวก่อนเนาะ เรือดินเนอร์ก็ไปแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ เยอะมากๆคือไทยก็มาครั้งแรกเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวจะเดินไปให้สุดๆไปเลยเนาะ อือหืออือหือ โอ้โหมีแต่ผู้สาว ผู้สาวเยอะมากๆ เดินไปเดินไป เดินไปเดินไป โอ้โห สุดยอดจริงๆ เนาะกลับใหม่กลับใหม่ เนี่ย โอ้โห ฝั่งนี้แหละเยอะมากจริงๆฝั่งทางวัดอรุณนี่ท่านผู้ชม ฝั่งทางวัดอรุณนี่เยอะจริงๆ โอ้โห เขยภูไทจะกลับยังไงเนาะ เดี๋ยวเขยภูไทจะไปไอคอนสยามต่อเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมแต่ต้อง มาถ่าย คลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นบันไดทางย่างลงเนาะ อ๋อทางย่างลงก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ประเด็นเขาเจ้าย่างเขาเจ้าเดินแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเลย รถก็มาแบบโค้งๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางโค้งเนาะ โค้งแล้วก็แยกด้วย ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางโค้ง โค้งวงเวียนด้วย โอ้โค้งวงเวียนลงไป เป็นหม่องกลับรถก็ว่าได้เนาะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชม เคยใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อคลิปนี้เคยจะขอลาจบสำนี้ก่อนพอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ